อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับที่ เรามีจำหน่ายที่บ้านอาจารย์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องในการทำเฉาก๊วยโดยตรงนะฮะ ใช้ได้ถึง 10 ถึง 15 กิโลนะครับ ในการทำครั้งเดียว การใช้ไฟเราก็เปิดเลี้ยงไว้ ในระดับที่ไม่ แรงมากเกินไปนะครับ ให้เลียติดอยู่ก้นหม้อครับโดยประมาณ เนื้อก็จะเนียนขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อเฉาก๊วยจะเนียนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะบุ๋มลงไปนะครับ จากช่วงแรกที่เราเท แป้งลงไปนะก็จะดึงเป็นเนื้อนูนขึ้นมา หลังจากนั้นสักครู่นะครับพอเนื้อเริ่มเนียนเริ่มละเอียด ก็จะบุ๋มลงไปลักษณะนี้ครับ
เดี๋ยวเราต้องทำที่เท มีผ้าอีกไหมยกก้นให้
เอา
ทำอะไรขวดน้ำกระดกอ่ะ
นี่ก็คือปัญหา
ขวดน้ำที่กระดก
อ๋อต้องมีขา <laughs>
ใส่ลงไปแล้วก็